ตรงนี้ทางถนนลาดยางชนบทสายหลักนะครับ ก็ขับมาก็ถึงทางแยกเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้าไป ทางเลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ยเป็นทางคอนกรีตนะครับไปหาที่แปลงนสสามกสิบเจ็ดไร่ นะครับ ไฟฟ้าประปา เข้าไปถึงที่ นะครับอันนี้เป็นลักษณะของทางคอนกรีตนะครับ ทางคอนกรีตดีนะครับทางกว้าง ไม่ต่ำกว่าหกเมตรนะครับไฟฟ้าเห็นเสาไฟฟ้าเป็นแนว รถสวนได้นะครับ เข้ามาในที่ดินเนี่ยก็ไม่เปี่ยวนะครับมีไฟฟ้าประปาเข้ามาแล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ด้านในนะครับ ก็จากทางเข้ามาจากถนนลาดยางก็เป็นคอนกรีตแล้วก็มีลูกรัง เป็นช่วงๆนะครับ จากลูกรังตรงเนี้ยมันมีไฟฟ้าเข้ามาตามเสาไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ที่ดินไม่ได้ติดถนนลูกรังนะครับมันที่ดินเนี่ย ก็คืออยู่ตรงนี้ที่เป็นไร่มันตรงนี้นะครับ ถ้าผู้ซื้อสนใจเนี่ย เจ้าของที่ดินเขาก็จะทำทำเป็นทางสาธารณะจากคอนกรีตจากถนนลูกรังตรงเนี้ยนะครับห่างประมาณสักสิบกว่าเมตรเข้าไปหาที่ดินตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะทำทางให้ดีนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในที่ดินกันครับลองไปดูกันครับ สวัสดีครับผมเพชรนะครับ วันนี้ผมพามารีวิวที่อีกแปลงหนึ่งนะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ ที่ตำบล ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินนสสามก นะครับ เนื้อที่สิบเจ็ดไร่นะครับจากแปลงที่ดินที่ผมยืนอยู่เนี่ย ไปถึงตลาดตัวอำเภอบ้านไร่ ประมาณสิบสองกิโลนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ปัจจุบันปลูกมันอยู่นะครับ ปัจจุบันปลูกมันอยู่ รูปร่างของที่ดินเนี่ยปกติก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นที่ดินแปลงใหญ่สี่สิบกว่าไร่นะครับก็ถูกแบ่งออกมาเป็นสามแปลงแปลงนี้เหลือสิบเจ็ดไร่นะครับ ลักษณะรูปร่างของรูปทรงของที่ดินเนี่ย เนื่องจากว่ามันมี ร่องน้ำขั้นกลาง ขั้นขั้นกลางแปลงอื่นอยู่นะครับพอแบ่งออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นลักษณะรูปสามเหลี่ยมนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าไม่ไม่น่าเกลียดนะครับ ลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะ ชี้เขตให้ดูนะครับ ไปทางด้านทิศใต้ก่อนทางด้านทิศใต้เนี่ย ตรงตรงนี้เลยมองมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวนะครับ ทางด้านนี้นะครับมันจะมีไร่อ้อยอยู่จากตรงนี้จากตรงปลายมือนิ้วที่ผมชี้เนี่ย ก็จะตัดตรงมาตรงนี้นะครับตัดตรงมาตามเส้นนี้เลยนะครับ ตัดตรงมาตรงนี้เนี่ยนะครับ ตัดแนวตรงไปทางโน้นนะครับ ตัดแนวตรงไปโน่น ก็ไปถึงตรง เสาไฟฟ้าโน่นเลยนะครับ ตรงเสาไฟระหว่างที่กับเสาไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีร่องน้ำขั้นกลางอยู่ นะครับ ตรงนั้นจะเปิดเป็นทางสาธารณะเข้ามาให้นะครับ ลักษณะที่ดิน จากเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับ ตามแนวนี้ก็เป็นตัดไปตามแนวพุ่มไม้นี่เลยนะครับ ตัดไปตามแนวพุ่มไม้ จากตรงนี้นะครับ ตรงไปโน่น ตามแนวพุ่มไม้ตลอดเลยครับ ไปสิ้นสุดโน่นพุ่มไม้ใหญ่ๆที่โน่น แล้วก็ตัดตรงมาทางนี้นะครับ ที่ดินตรงนี้เป็นดินลักษณะดินร่วน ดินร่วนซุยนะครับ เหมาะปลูกพืช ข้าวโพด ปลูกป่าไม้ปลูกอะไรก็ได้นะครับ วิวสวยวิวภูเขาสวยเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ราคาไม่แรงลองมาดูกันครับ เก้าหมื่นถ้วนนะครับ ที่ดินแปลงนี้นสสามกนะครับ ราคาไร่ละเก้าหมื่นนะครับ อยู่ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านไร่นะครับ ลองมาดูกันถ้าสนใจนะครับ ถือว่าราคาไม่แรง ต่ำกว่าแสนนี่คือหายากแล้วครับ ที่ดินแถวบ้านไร่นะครับ นอกนั้นนี่คือราคาเกินแสนทั้งนั้น ครับ สวัสดีครับ